คาบ้านอีกนัด แมนยูเปิดรังโดนพาเลซบุกอัด 2-0 หล่นที่ 13 ศึกพรีเมียร์ลีก ผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนยูพบคริสตัลพาเลซที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 เกมในครึ่งแรกทั้งสองทีมมีโอกาสจบสกอร์พอๆกันทางฝั่งเจ้าถิ่น เกือบได้จากคอบบี้เมนูขณะที่ทีมเยือนได้ลุ้นจากชองฟิลิปมาเตต้าแต่ก็ยังไม่คมพอทำให้หมดครึ่งแรก 0-0 กลับมาเล่นครึ่งหลังนาทีที่ 64 ทีมเยือนมาได้ลูกฟรีคิกเอเบเรชีเอเซ่เปิดโด่งเข้าเขตโทษมักซองลากครัวโมง ไปชนคานก่อน มาเข้าทางชอง ฟิลิปมาเตต้าซ้ำ ไม่เหลือคริสตัลพาเลซนำ 1-0 ท้ายเกมนาทีที่ 89 คริสตัลพาเลซมาได้ประตูย้ำชัย 2-0 จากจังหวะที่ดาเนียลมุนยอสหลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปเปิดให้ชอง ฟิลิปมาเตต้ายิงจ่อๆตรงตาข่าย จบเกมแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซ 0-2 ไร้ชัย 2 นัดติดหล่นไปอยู่อันดับ 13 ของตาราง พร้อมทั้งเสียสถิติแพ้ในบ้านฤดูกาลนี้ 7 เกมเข้าไปแล้ว รายชื่อผู้เล่นของแมนยูพบ คริสตัลพาเลซ แมนยูไนเต็ด อันเดรโอนาน่า เลนี่โยโร แฮร์รี่แม็กไกวร์ ลิซานโดรมาติเนส นุแซ่มัสราอุย มานูเอล อูกาเต้ บรูโน่ เฟอร์นันเดส ดิเอโก ดาโล อามัด ดิยัลโล คอปปี้เมนู อเลฮานโดร กานาโช คริสตัลพาเลซ ดีนเฮนเดอร์สัน คริสริชาร์ด มักซองลาครัว มาร์คเกฮี ดาเนียล มุนยอส วิลฮิล เจฟเฟอร์สัน เลมา ไทริก มิเชล อิสเมลาซา ไดอิชิคามาดะ ชอง ฟิลิป มาเตต้า ติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลผลบอลสดพรีเมียร์ลีกอังกฤษอัปเดต เรียลไทม์เร็วทันใจทุกคู่ที่นี่ https://www.sanook.com/sport/football/l/